สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะสบายดียามแลง มื้อนี้บ่าวสอนสิพาพี่น้องเข้าป่า หาหน่อไม้เนาะ ยามนี้ก็เป็น ยามฤดูฝนพี่น้องเนาะฝนตกลิ้น หน่อไม้คือสิออกหลายเนาะ จังซั่นบ่าวสอนก็เลย สิพาพี่น้องเนาะมาเลาะ มาหาหน่อไม้มาเข้าป่าเบิ่งเนาะสิมีหน่อไม้บ่พี่น้องเนาะ ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้เป็นป่าหน่อไม้เนาะอยู่บ้าน ดงกระแสนเมืองท่าแขก แขวงคำม่วนเนาะ นี่กอหน่อไม้พี่น้อง กอหน่อไม้ไล่เนาะ ส่วนหลายจะเป็นหน่อไม้ไล่พี่น้อง นี่ หาเบิ่งก่อนสิมีหน่อบ่ มีสมุนมานำเนาะ <laughs> มีหมามานำพี่น้อง หาเบิ่งก่อนจักสิมีหน่อไม้บ่ โอ้ มีอยู่มีอยู่พี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ เห็นแล้วหน่อหนึ่ง เห็นหน่อหนึ่งแล้วนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ หน่อไม้ <laughs> หน่อน้อยๆ เอาก่อน โอ้ยหน่อน้อยหน่อน้อยก็เอา นี่ โอ้ยน้อยขนาดเลย สิได้พอแกงอยู่บ่นี่ นี่มันกำลังเป็นหน่อนี่ ยังพอใหญ่พี่น้อง ยังพอใหญ่ เห็นอีกหน่อนึงแล้วพี่น้องนี่ นี่ หน่อไม้ไล่ แหนงมันเนาะ นี่ บ่ใหญ่ปานใด ไปหากอไม้พี่น้องเนาะ ข้างในยังมีหลายกออยู่ นี่กอหนึ่งพี่น้อง สิมีหน่อหรือบ่ เห็นแล้วหน่อหนึ่งพี่น้องเลย โอ้ยบ่ใหญ่ปานใด หน่อน้อยเนาะหน่อใหญ่เขาเจ้าเอาหมดละ นี่แหนงมันก็เอาเนี่ย โอ้ย มันติหน่อน้อย ที่จริงหน่อไม้ออกหลายอยู่เนาะ ให้บ่าวสอนมาหาบ่ทันเจ้า เขาเจ้ามาหาก่อน อันนี้ก็ก่อหน่อไม้พี่น้อง เขาเจ้าเอาหมดแล้ว เดี๋ยวซาดบ่ได้กินอะไรมัน นี่ก่อนนึงพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งก่อนสิมีหน่อไม้บ่ โอ้ยยุงก็หลายหลาย โอ้มี เห็นแล้วหน่อหนึ่ง สองหน่อ เห็นบ่พี่น้องนี่ หน่อไม้แล้วเนี่ย นี่ หน่อไม้ อีกหน่อหนึ่ง หน่อไม้ไล่เนาะ ได้สองหน่ออยู่ก่อนเนี่ย ได้สองหน่อแล้ว สงสัยสองหน่อนี่มันลอดสายตาครับพี่น้องเลย เขาบ่เห็น นี่หอยเขาจะเอามาขุดเอาก่อนแล้วนี่ เบิ่งอยู่ในนี่ก่อนสิมีบ่ เห็นแล้วหน่อหนึ่ง พี่น้อง หน่อบ่ใหญ่ปานใด เห็นแล้วอีกหน่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่หน่อใหญ่ขนาด นี่ หน่อใหญ่ขนาดนี้ หน่อไม้ไล่ โอ้ นี่ หน่อใหญ่พอสมควรเนี่ย หน่อใหญ่กว่าหมู่ เบิ่งก่อนี้ก่อน ก่อนี้ยังบ่เห็นเนาะ โอ้มีเห็ดพี่น้อง จะเป็นเห็ดปีสังนี่ สงสัยไม่เห็ดเบื่อแล้ว ว้าวโถ่พี่น้องเอ้ย ยุงลายขนาด เหือแตกเหือแตนพี่น้อง โอ้ยนะ ได้หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย สิพอแกงอยู่บ่แบบซ้ำนี่ฮะ ร้านบ่พอแกงเด้เนาะ เห็นแล้วอีกหน่อนึงนี่พี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้ว นี่ หน่อไม้ไล่ โอ้หน่อใหญ่เติบเลย หน่อใหญ่เติบพี่น้อง นี่ นี่ หน่อใหญ่เติบ เข้ามาเบิ่งก่อนนี่ก่อนนะพี่น้อง ยังบ่พอกินเถื่อหน่อไม้ฮะ ยังบ่พอแกงซ้ำ ได้หน่อยเดียวนึง ก่อนนี้เขาก็มาเอาหมดละ บ่มีจักหน่อเลย บ่มีจักหน่อ ก่อนนี้ก็บ่มี เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นหน่อนึงแล้ว อยู่ในเลย โอ้หน่อใหญ่เติบ นี่ ได้แล้วหน่อนึงพี่น้องเอ้ย ลอดสายตาเขาอีกแล้วอันนี้ก็ได้ ลำบากเลยพี่น้องหาหน่อไม้ เพื่อจะได้หน่อหนึ่งบ่ธรรมดา บุป่าพาดง จักยุงจักมดกัด มดก็หลายยุงก็หลาย บ่มีละ กลับก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ไหว ยุงหลายโพด โอ้ย ทั้งยุงทั้งมด ย้าน บรรยากาศยามแลงพี่น้องเนาะ หาหน่อไม้อยู่แคมป์ป่า ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไปเบิ่งหน่อไม้อยู่เฮือนเนาะ บ่าวสอนเห็นสองสามหน่อ ก่อหน่อไม้ไล่แคมเฮือนเนาะ เอาไป ผสมกันให้มันได้แกง บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเอ้ย ตะเวนกำลังสิตกดินตอนนี้ มาเอาหน่อไม้อยู่แคมเฮือนอีก สองสามหน่อเนาะพี่น้องนี่ เอ้ยหน่อหนึ่งนี่ เห็นแล้วหน่อหนึ่ง หน่อไม้ไล่ นี่ อีกหน่อหนึ่งอยู่ใน นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้องนะ ไปสองหน่อแล้ว อีกหน่อหนึ่ง เห็นบ่ เยอะหน่อไม้ไปหานะพี่น้องนี่ ในหม้อแกงน้อยหนึงเนาะ ได้ข้าวแกงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแห้งเนาะโชคหมานเงินคำร่ำรวยเนาะ บ๊ายบาย